สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ จากทีมงานปากช่องแลนด์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 71 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมที่ดินสวยๆ ติดน้ำกันอีกแปลงนึงนะคะ ซึ่งเขาตั้งอยู่ที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เขาจะมีเนื้อที่ 80 ไร่ 3 งานค่ะ เอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาจะเป็นโฉนดครุฑแดง ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ เจ้าของให้เช่าทำการเกษตรอยู่นะคะ คือตอนนี้ก็ทำการปลูกผัก แต่ คนเช่าเนี่ยเขาปลูกผักอยู่ประมาณ 40 ไร่นะคะ ส่วนด้านหลังอีก 40 ไร่เนี่ยยังเป็นป่าอยู่ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ส่วนด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาจะติดลำตะคองยาว ประมาณ 390 ค่ะ และจะมีฝายอยู่ 1 ฝายนะคะ ซึ่งฝายนากั้นน้ำเนี่ย จะเป็นการเชื่อมระหว่างแปลง 17 ไร่กับแปลง 80 ไร่เนี่ย ซึ่งแปลงด้านหลัง 17 ไร่เนี่ยเขาก็เปิดขายอยู่นะคะ เราสามารถที่จะซื้อควบแปลง 17 ไร่กับแปลง 80 ไร่เข้าด้วยกัน หลังจากนั้นนะคะเราก็ลูกค้าจะทำเป็นสะพานแขวนลวดสลิงนะคะ เชื่อมระหว่าง 2 แปลงนี้ ซึ่งจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูร่มรื่น มากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเขาจะห่าง จากถนน ธารัตน์กม.4 เนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นโฉนด 2 ใบด้วยกัน ใบแรกเนี่ยจะมีเนื้อที่ 25 ไร่ ใบที่2เนี่ยจะมีเนื้อที่ 55 ไร่ ซึ่งเจ้าของเนี่ยเปิดขายในราคาไร่ละ 4.5 ล้านบาทค่ะ อันนี้จะเป็นภาพจากมุมสูงนะคะ เราปักหมุดรูปที่ดินให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผังของที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเขาสูงจากระดับน้ำทะเล 320 เมตรนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะลงพื้นที่ชมที่ดินแปลงนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์คุณชาติ 0813933585 หรือ 0657879545 หรือจะเป็นคุณแหม่ม 0996295646 ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานปากช่องแลนด์นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่ลูกค้าจะไม่พลาดชม EP ใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอยู่รอบๆกันได้เลยนะคะ ทางทีมงานปากช่องแลนด์ก็ขอจบเพียงเท่านี้และเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ